สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้ Sao Udon in Swiss มีเรื่องราวของประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาเล่าให้ฟังค่ะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อยู่ในโซนยุโรป มีชื่อเรียกเป็นภาษาเยอรมันว่า Die Schweiz ภาษากลางที่ใช้สื่อสารในประเทศสวิตเซอร์แลนด์คือภาษาสวิสเยอรมันค่ะ ใกล้จะถึงวันชาติสวิตเซอร์แลนด์แล้ว เรามาดูกันว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์เริ่มก่อตั้งมาได้อย่างไรค่ะ สมาพันธ์สวิสก่อตั้งเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยการร่วมสาบานระหว่างรัฐสามรัฐในเขตเทือกเขาแอลป์ คือ คันโตนอูรี คันโตนชวิต และคันโตนอุนเทอร์วัลเดน สมาพันธ์รัฐสวิสที่เรียกเป็นภาษาเยอรมันว่า Schweizerische Eidgenossenschaft หลังจากนั้นได้มีรัฐต่างๆเข้ามาร่วมด้วยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม รวมมีทั้งหมด สิบสาม รัฐ จนถึงคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า มีทั้งหมด ยี่สิบสอง รัฐ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ที่คองเกรสแห่งเวียนนาได้มีการลงนามให้ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่เป็นกลางทางการเมือง โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะให้ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นกันชนป้องกันการขยายดินแดน และการทำสงครามระหว่างประเทศฝรั่งเศส เยอรมัน และออสเตรีย ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ได้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ ซึ่งระบุให้เมืองเบิร์นเป็นเมืองหลวงของสมาพันธ์รัฐ โดยมีภาษาที่ใช้เป็นภาษาราชการ สามภาษาคือ ภาษาเยอรมัน ภาษาฝรั่งเศส และภาษาอิตาเลียน ปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ได้เพิ่มรัฐล่าสุด คือรัฐยูรา รวมเป็น ยี่สิบสาม รัฐ เนื่องจากรัฐทั้งสามได้แก่ รัฐอัปเพนเซล บาเซิล และอุนเทอร์วัลเดน แต่ละรัฐถูกแบ่งสองส่วนเป็นกึ่งรัฐ จึงนำรวมได้ ยี่สิบหก รัฐ ก็คือ ยี่สิบหก จังหวัดนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการปกครองค่ะ การปกครองการแบ่งเขตการปกครอง นับตั้งแต่คศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด Switzerland ได้เริ่มใช้การปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ประชาธิปไตยแบบสมาพันธรัฐ ประกอบด้วย ยี่สิบหก รัฐ อยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลกลาง เรียกว่าสมาพันธรัฐ แต่ละรัฐมีรัฐธรรมนูญและรัฐบาลของตนเอง เป็นอิสระจากการบริหารส่วนกลาง ส่วนอำนาจบริหารส่วนกลางอยู่ที่คณะมนตรีแห่งสมาพันธ์ เทียบเท่าคณะรัฐมนตรี ซึ่งเรียกว่า มนตรีแห่งสมาพันธ์ มีเจ็ดคนทำหน้าที่ควบคุมบริหารการในหน่วยงานระดับกระทรวงเจ็ดแห่ง ดำรงตำแหน่งวาระละสี่ปี และในเจ็ดคนจะได้รับเลือกจากรัฐสภาแห่งสมาพันธ์ ให้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีผลัดเปลี่ยนกันวาระละหนึ่งปี ในส่วนของการปกครองระดับสมาพันธ์ อำนาจนิติบัญญัติของสมาพันธ์อยู่ที่รัฐสภาแห่งสมาพันธ์ ซึ่งประกอบด้วยสองสภา คือสภาแห่งชาติ และสภาแห่งรัฐ ทั้งสองสภามีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกันค่ะ สภาแห่งชาติได้รับเลือกตั้งจากประชาชนโดยตรงมีจำนวน สองร้อย คน แต่ละรัฐจะมีจำนวนผู้แทนของตนมากน้อยตามจำนวนของประชากร อย่างไรก็ตามแต่ละรัฐจะต้องมีผู้แทนอย่างน้อย หนึ่งคน สภาแห่งรัฐมีจำนวนผู้แทน สี่สิบหก คน โดยแต่ละรัฐมีผู้แทน สองคน สำหรับการเลือกตั้งในประเทศ Switzerland นะคะ ก็จะมีการกำหนดวันเลือกตั้ง จะเป็นการเลือกตั้งทางไปรษณีย์ค่ะ ประชาชนจะได้รับไปรษณีย์ส่งมาที่บ้าน แล้วก็ทำการกากบาทเลือกตั้งนะคะ หลังจากนั้นก็ส่งกลับไปที่อำเภอในของแต่ละหมู่บ้านค่ะ แล้วเขาก็จะมีการกำหนดวันที่จะเปิดจดหมายเพื่อที่จะดูว่าผู้ที่สมัครนะคะ มีใครบ้างนะคะที่ได้คะแนนมาก ในส่วนของตัว SAO UDON in Swiss เนื่องจากเราไม่รู้จักกฎหมายนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าบุคคลที่เขามาสมัครเป็นสมาชิกของสภา มีความรู้หรือว่าความสามารถมากน้อยเพียงใด จากการที่จะมากามั่ว มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมค่ะสำหรับคนที่เขาอาจจะมีวุฒิภาวะที่เหมาะสมกว่าทุกครั้งของการเลือกตั้ง SAO UDON in SWISS ยังไม่เคยเลือกตั้งเลยค่ะ เพราะว่ากลัวจะไปให้คะแนนสำหรับคนที่ไม่มีความสามารถพอค่ะ หรือว่าถ้าเราไม่รู้เราก็อยู่เฉยๆก็จะดีกว่าค่ะ ขอบคุณข้อมูลจาก คู่มือการดำรงชีวิตในสวิตเซอร์แลนด์ เส้นทางสู่สวิตเซอร์แลนด์ ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ สถานะของ SAO UDON in SWISS ถือสองสัญชาติค่ะ สัญชาติไทย และสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ มาอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ก็ถือว่านานเลยทีเดียวค่ะ ก็ขอขอบคุณประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่ให้โอกาส ให้โอกาสเราได้มาทำมาหากินนะคะ แล้วก็เป็นพลเมืองของประเทศสวิตเซอร์แลนด์โดยสมบูรณ์ค่ะ จากการที่ไม่ไปเลือกตั้ง ก็ไม่ได้ถือว่าผิดนะคะ ก็อย่างที่พูดค่ะ เราอยู่เฉยๆอาจจะดีกว่าค่ะ ดีกว่าเราไปเพิ่มคะแนนให้กับคนที่ไม่มีคุณสมบัติพอค่ะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ SAO UDON in SWISS ด้วยค่ะสำหรับช่องทางติดต่อนะคะก็จะมีทางเว็บเพจ เจสสิก้ากวิกุล SAO UDON in SWISS แล้วก็ TikTok นะคะ SAO UDON in SWISS ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ รอเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ